สบ,บายดีทุกคนมันอนี้พ่อกับน้องทองสาวลราคือเก่ากับอีพ่อฮานอกมันนี้ทองจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศทงหน้ากันและวันนี้จะไปเอาเพื่อนเลยถ่ายวิวตามทางไปน้ำเฮามาผาวิวงามแห้งบรรยากาศดีดีออกไปทงหน้าลมเย็นๆทุกคนยูบานเลยอากาศหอนแห้ง รถเท่ามันนี้เอโขเตีนเลยทุกคนซุพัวอากาศสิงแง่สิงกะสิ่งแล้วไปเอาเอาเป็นกะไดกัะเป็นแหละอ่านี่กระทายบรรยากาศธรรมาศาสตร์ทงไหายทงหน้ยทุกคนเบิ่งหน้าแม่งอะไรทุกคนเขาเขาจ้าพ่วมขึงเขาหน้า,ากูไดกกบพ่วมแต่กบแต่กอทุกคนอันบางเนืองใีหน้าท่วมีนี้พ้นกะว่ามีพ้นเศร้าแล้ว ขาก็เริ่มซัดแน่ไครก็ออกไปบ้านปุ่นบ้านปุ้ยเห็นมันซัดไปไว้ไเจ้าหน่อยพ้นตกมาหั่มนี้นามท่วงอีกแล้ว นี่กายเสียหอดหน้าแล้วฮนหน้าเขาอยู่ปู้มีทางปุ๊บสู้ใหม่ทุกคนก็จะเ,เห็นน้ำหลอกไปกันเลยกายหอดแล้วซูเปอร์โหลดทาวซิ่งอย่างเดียว,วยนะไปทามกับวรนงี้เลยทุกคนมีแต่เสียงโหลดสิ่งเป็นสิ่งคุ้มหนีวันี้เลยตนมืมบัมึืบั่มไปเลย ไก่จะหอดหน้าแล้วทุกคนอ่าก่อนจะไปหอดหน้าตรงขามหองไปก่อนนานทางนั้นนาเอาไก่แล้ว อ,อดหน้าของ้างแล้วทุกคนอาณบัตรนี้ก็จะลงไปไขประตูเพิ่นก่อนขามหองนี้ไป อันนี้กับแมน่นหันเพื่องของเข้าจะมาเอาเครื่องอยู่นี่เมื่อให้ควายกินพี่แม่เราไปเลี้ยงควายอยู่ทางเบึงน้อยสลับไปสลับมาสองหน้า,าหน้าตัวนั้นเป็นหน้าของหนองแลาวเลยเอาไปผูกกิน นี่แม่นข้างแรกที่ได้ออกมาหน้าหลังจากที่ดำหน้าแล้วทุกคนโดนเตบเิบบรเลยมาปกติจะมาเลี้ยงกล้วยกับอีแม่แต่ว่าเอาคาเบียกก็ได้บรดเมาน้ำลาวเราจะมาเลี้ยงคนเดียว อ้าเพื่อหาหน้่ใหม่ทุกคนหยอดชีเขียวนะอันนี้นนท้าตามหอยตามหองอยู่บงวาสินีบอนี่จุตู่ตตามัน hello bụng khẩu nè đẹp ở bên này nó anh này phần đàm con ngang ngang Hàng ngang này นี่เป็นเมือแรกที่หลอเบิงหน้าที่ได้ออกว่าหน้าหลังจากที่ดำแล้วตอกกระลำกำลังถึงนี่ให้นี่ก็ได้แต่กกแต่ก็แลยแต่กกแต่ก็แล้วหน้าบนปั๊บหม่งาม โอยงามเลยใครนี่ยาก็คือไม่แาอีกเนี่ยให้อินมบรรยากาศยามแดงอากาศเย็นเย็นทุกคนเป็นตาเอาเวียมานังจิบกินซิซิลเย็นๆอากาศแบบนี้ค่ะขนาดฮาฮ พอหยอกเอามาอันเอาเพื่องเนาะอันนี้มาพักบอลค, <น S 1> ค,คนเพื่องกันทุกคนเต็มถนนนี่ก็เมื่อคนเพื่องกันวันนี้ลืมเทือนท่าต่างเกาะนั่นน้ำขึ้นไปคนเพื่องกันแย้มซำนี่บอดปีแล้วบบกลุ่มแล้วอีแม่นี่เพื่อนยังหน่อยเดียว มาคนเพื่องซอยเนี่ยทุกคนขนคนเดียวน,นี้นะ่ะอีพอแล้วคนนคําอะไรเราจิปขากระพาไปกวดอ่าหุ่งหมอมาแล้วกินยมกินยากะคือว่าไข้แน่หน่อยหนึ่งเอามาแบบนี้ครับจะขนูุดเดียวมาเด้อทุกคนขนเพื่องซอยกันหานเหลไไหวไวๆเขาจะสปีดแห้มันไวเนาะทุกคนเพื่อให้มันคลิปมันบ่ยาวเกินไป ไก่ชิเต็มแล้วทุกคนตอนนี้ก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้วเฮ้ยเพื่อนนกไงแท้กท้กานี่ออกหลาไปหน่อยพักไงไงแท้ พังจากเสียงแล้วทุกคนคงจะหูว่าเมือยอยขนาดใดลมออกหูว<ล>งวง,งทั้งหอนทั้งเมืออ้หายใจน้ำจุดหมทันเต็แล้วเงานี้ิทุกคนถักกัน เดือแตกกระแตนทุกคนกระชิ่แล้วระวางทางเมื่อก็อเดือดไปเห็นอ่า มีพ่นเกีียวเขาอยู่ทุกคนเขาเป็นง่ามแห้งมันสิลมพ่นกระลยเกีียวปลายนอกเข่าหน้าอาจารย์เนาะอันนี้ก็ได้เขาเป็นงา่า,นงามแห้งค<อ>ุณน,นะมึงเนียมันสิลมเพื่ออะไรปุยังสูงอยู่ คลิปนี่ว่ามีอยัางลายจะถ่ายวิวธรรมศาสตร์งามๆมาให้ทุกคนเบิ่งผากเป็นกำลังใจก็แต่ก็แชร์ให้น้องทองสาวเราคลิปหนาจะเ็บคลิปแบบใดฝากทุกคนคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามมาให้แดและขอบใจทุกคนที่ติดตามรับชมบ๊ายบายกลับบ้านกันบันี้เฮา